สวยสะดุดตา ฟ้าใสปวีณสุดา สวมชุดราตรีผ้าไหม ร่วมพรมแดงที่เมืองคานส์ออร่าสวยกระแทกตา จนโมเดลลิ่งต้องขอ contact เรียกได้ว่าสวยและมีความสามารถ สมกับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2019 จริงๆ สำหรับฟ้าใสปวีณสุดา ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้ถูกเชิญให้ไปร่วมพรมแดงที่เมืองคานส์ได้ปรากฏโฉมด้วยชุดราตรียาวสีชมพู ที่ตัดเย็บด้วยผ้าไหมปักธงชัย เพิ่มลุคเล่นสุดเก๋ด้วยเครื่องประดับจากแบรนด์ซาราน กรรเจียกสีชมพู คอลเลคชันลามายนะ Light of Art พร้อมต่างหูระย้ายาว โทนสีชมพู ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดพระแก้ว เป็นหนึ่งในโทนสีที่อธิบายถึงตัวตน และบทบาทของผู้หญิงได้เป็นอย่างดีทำให้ดูละมุนสวยหวานลงตัว กลางงานกาล่าดินเนอร์ไทยไนท์ในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ครั้งที่ 77 ประเทศฝรั่งเศส โดยฟ้าใสได้เผยว่าสำหรับการมาร่วมงานกาล่าดินเนอร์ไทยในปีนี้ ฟ้าใสรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากค่ะ เราก็เคยคิดกับผู้จัดการส่วนตัวว่าอยากจะใส่ชุดราตรีที่ตัดเย็บจากผ้าไทย เพราะอยากให้คนภายในงานได้เห็นถึงความสวยงามของผ้าไทยของเรา เพราะมันคือซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย เราก็เลยเลือกผ้าไหมปักธงชัย มาตัดเย็บเป็นชุดราตรีซึ่งมันเป็นผลนะคะ เพราะทุกคนโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ก็ชมว่าชุดที่เราใส่สวย เราก็บอกกับเขาว่ามันตัดเย็บมาจากผ้าไทยจากประเทศไทยของเรา ฟ้าใสก็เล่าให้ฟังคร่าวๆ ว่าผ้าไทยของเราต้องทอมือ ใช้เวลาหลายเดือน มีแบบให้เลือกเยอะ มีสีสันสวยงามมากมาย ซึ่งชาวต่างชาติหลายคนที่ได้ฟังก็สนใจ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเขามีโอกาสมาเที่ยวเมืองไทย จะซื้อกลับไปตัดชุดสวยๆใส่บ้างเหมือนกัน เราเองก็ปลื้มใจนะคะ เวลาได้ยินคนชมว่าผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยสวย ฟ้าใสก็เลยชวนชาวต่างชาติมาเที่ยวประเทศไทยด้วยค่ะ ก็บอกเขาไปว่าเมืองไทยมีที่เที่ยวสวยๆเยอะมาก บางคนก็บอกว่าเคยมาที่เมืองไทยแล้ว และจะหาเวลามาเที่ยวอีกด้วยค่ะ โดยเจ้าตัวยังเผยอีกว่ามาร่วมงานครั้งนี้ เราไปในฐานะผู้บริหารของบริษัท Hollywood Queen คือบริษัทของเราจะแถลงข่าวเปิดตัวในวันที่ 7 มิถุนายนนี้ เป็นบริษัทเกี่ยวกับผลิตคอนเทนต์ทำภาพยนตร์ ละครและซีรีส์ค่ะ ก็ขอฝากบริษัทนี้กับทุกๆ คนด้วยนะคะ นอกจากจะไปร่วมงานไทยไนท์แล้ว เรายังมีอีกหลายงาน อีกหลายกิจกรรมเลยค่ะ รวมถึงเซอร์ไพรส์ที่ฟ้าใสพูดได้เลย ว่าเราเองก็ตื่นเต้นมากค่ะ ส่วนจะเป็นอะไรอยากให้แฟนๆทุกคนลุ้นไปด้วยกันนะคะ ซึ่งล่าสุดทางด้านเพจนางงามสเตชันได้เผยว่า วันนี้ฟ้าใสถูกเชิญไปร่วมงานกาล่าแคนเนสตอน 3 ทุ่ม แต่มีทีมงาน production หนังต่างประเทศ ขอนัดเจอน้องที่โรงแรมมาเจสติกตอน 2 ทุ่มก่อน แต่ยังไม่ทันได้เจอทีมงาน ผู้หญิงคนนี้ก็เข้ามาแนะนำตัว บอกว่าเป็นโมเดลลิ่งมาขอ contact จากฟ้าใส เรียกได้ว่าสวยออร่าจับจนทำให้โมเดลลิ่งต้องเข้ามาติดต่อเลยทีเดียวสำหรับประวัติของฟ้าใส มีชื่อจริงว่าเจนนิเฟอร์ปวีณาแซ่ตันรูอิน หรือที่รู้จักกันดีในชื่อปวีณารูอิน ซึ่งฟ้าใสปวีณาเกิดเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2536 เป็นลูกครึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนแคนาดา ศึกษาระดับปริญญาตรีที่มหาลัยคานกาลี ประเทศแคนาดา เรียนในสาขาวิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหว หรือกายภาพ เป็นวิทยาการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของมนุษย์และสัตว์ วิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวว่าด้วยเรื่องสรีรวิทยาศาสตร์ การเสนอวิธีรักษาด้านชีวภาพ หลักการจิตวิทยาพลวัตและกลไกการเคลื่อนไหว การประยุกต์วิทยาศาสตร์การเคลื่อนไหวสำหรับสุขภาพของมนุษย์นั้น รวมไปถึงเรื่องชีวกลศาสตร์ และการศัลยกรรมกระดูกอย่างแข็งแกร่ง และกิจกรรมบำบัด การกีฬาและการออกกำลังกาย การศึกษาการเคลื่อนไหวของมนุษย์และสัตว์ รวมถึงการวัดระบบติดตามการเคลื่อนไหว สรีรวิทยาไฟฟ้าของกิจกรรมกล้ามเนื้อและสมอง วิธีความหลากหลายของการดูแลวิทยาการปกติ และพฤติกรรมต่างๆ รวมไปถึงเทคนิคการวิจัยด้านความรู้ ซึ่งไม่ใช่การเรียนที่สามารถเรียนจบได้ง่าย ๆ และที่สำคัญ เธอก็สามารถคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมาได้อีกด้วย และนอกจากนี้เธอยังเคยประกวดนางงามมาแล้วหลายเวที ไม่ว่าจะเป็น Miss Thailand Chinese Cosmos 2013 นางสาวไทย 2013 Miss Universe Thailand 2017 และได้รับตำแหน่งรองอันดับ 2 และในที่สุดเธอก็สามารถคว้าตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2019 และพาตัวเองเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายใน Miss Universe 2019 มาได้อีกด้วย